มันแห้งให้เขามาเก็บเอาก็ได้ดอก รถใหญ่เขามี ต้องให้พวกเราได้เฮ็ดงานให้มันแล้วของเขาได้แหม เราบ่ยาก เราไปไสเราก็ไปได้ รถเรามี
ถ้ามันแห้งมันลงได้อยู่ ให้มันแห้งกว่านี้ก่อน
เออ มันต้องแห้งกว่านี้จักหน่อย
เออ โอ้ กินไปนิ่มๆ เลยพ่อฟางนี่ โอ้ สวัสดีแซมซายแม่ป้าบังปะโอนสุผู้สุคนครับ มาชมคูโบต้าเล็กกันบ้างเนาะ DC 60 ครับ ยังมีให้ได้เก็บเกี่ยวอยู่ครับนี่ ข้าวโซนบ้านสามหลังครับนี่ นำทัพโดยเจ๊แตนคนสวย พ่อฟางคนหล่อเนาะ เป็น DC 60 ครับ ใส่ตรงสอบครับ ไปเรื่อยๆ ครับ อ๋อ ก็ถือว่าคล่องโตอยู่ครับ รถน้อย ในการเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวกันหนาๆ นั่นครับ เจ๊แตนคนสวย ทำงานทีมครอบครัวเนาะ ช่วยกัน เอาไว้ใส่ไว้ถ้าเก็บเกี่ยวรับจ้าง เกี่ยวนาตัวเองแน่ รับจ้างแน่ครับ พอได้เติมกันไป โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้ฉีดยาฉีดปุ๋ยจนได้ฮอร์โมนเนาะ โอ้ ข้าวนี่ ข้าวฮอร์โมนเด้นี่ เออ โอ้ เม็ดใสงามอยู่ข้าว เออ เออ เออ
เขาบอกครับ บัดนี้มีน้ำตลอดเนาะ
เออ
น้ำจะบ่เขาไหลมาดี
เออ เออ
มันคืนเนี่ยมันดี พอก็ใส่สูตรในปีนี้ พอเก่า วันนี้บ่ได้ เพราะที่ผมได้ค่ากับผมคือเลย
เออ
ถ้าว่าตัดเราเรียนยังบ่ได้มีแต่หญ้า
เออ
บ่มีฉีดยาก็ยามันตาย
เออ
เห็นหน้าลงทุนไปกับตัวเห็นตัวแม่ของเอง
นะ ก็เหลือเป็นโซนเป็นล็อกครับ ของได้เก็บงานมาเรื่อยๆ ครับนี่ ทำการเก็บงานมาเรื่อยๆ ตกลงกับมันแห้งจะค่อยให้เขามาเก็บเอาก็ได้ อ๋อ เออ มันสิมีแต่บ่อนดันคันแทแค่นั้นแหละมั้ง เออ เพราะนาบ่ได้ลอก แค่โละคันแทถิ่ม เออ
เพราะว่าที่มันบ่มีน้ำตลอด บ่มีน้ำมันเลย
แม่น มันเลยเฮ็ด เออ มันเลยเฮ็ดให้เป็ด มา ไดมอนด์ขึ้นแทนเลย น้องไดมอนด์นักกีฬาดีเด่น ถือว่าคล่องตัวเล่นบอล ขาก็พิการแต่ว่าเล่นบอลเก่งเนาะ น้องเดมอนด์ก็ช่วยน้าช่วยอะไรทำการเก็บเกี่ยวข้าว ได้อยู่ มีคน นี่ครับ สมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนรถของบ้านหนองหลวงมีอยู่หนึ่งคันครับ แต่เป็นรถใหญ่เนาะ ตรงสอบ เอ้ย พื้นที่นาเป็นพันๆ ไร่เนาะ ถ้ารถตรงสอบอยู่คันเดียวครับ หมดบ้านหนองหลวงมีอยู่คันเดียวสมัยตะกี้ ถ้าอยู่ครับ เข้ากอบเหยาะหมดครับ สมัยซุมื้อก็ดีขึ้นมาแน่ครับ ที่มีรถน้อยรถใหญ่ผสมผสานกันไป พอได้เติมพอได้เกี่ยวกันไป น้องเดมอนก็เริ่มคล่องแล้ว เริ่มจวดแล้ว น้องเลมอนก็เริ่มจวด เริ่มรู้ทิศรู้ทางในการว่าวางหมากการทงการถอยก็โอเคแล้วครับเนี่ย ได้เร็วอยู่ครับเนี่ย เห็นว่าเล็กซุปเปอร์จิ๋วนี่ ผ่าน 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 ไปเรื่อยๆ ตามที่รถมันทำงานได้แหละเนาะ วันหนึ่งก็ได้อยู่ครับ 10 20 ไร่ 30 ไร่เนาะ ถ้ารถไม่เป็นอะไรไม่เกิดปัญหามันก็ได้อยู่ ก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ เนาะ พอได้สมทบกันไปเรื่อยๆ ไว้เกี่ยวนาตัวเองบ้าง ไว้รับจ้างเขาบ้างเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการมีรถเกี่ยวไว้เกี่ยวข้าว จะได้เปรียบตรงที่ ผมว่ารถเกี่ยวเล็กนี่น่าจะได้เปรียบรถใหญ่เนาะ เพราะว่าพื้นที่นาที่รถใหญ่ลงไม่ได้ เขาก็จะปล่อยให้รถเกี่ยวเล็กเกี่ยว ไม่ใช่ว่าเกี่ยวไว้แล้วให้รถเกี่ยวเล็กไปเก็บตามตูดนะ ไม่ใช่ ถ้ารถใหญ่ลงไม่ได้ต้องปล่อยไว้เลย ปล่อยไว้ให้รถเกี่ยวใหญ่ เอ้ย รถเกี่ยวเล็กไปเก็บเลย เก็บทั้งหมดมี 10 ไร่ก็ต้องเก็บ 10 ไร่ ไม่ใช่ว่ามี 10 ไร่เกี่ยวออก 4-5 ไร่ แล้วก็ให้รถเล็กไปเก็บนี่ ก็มันยังไงอยู่เนาะ ก็รอ ถ้าเจ้าของนาไม่มั่นใจรถใหญ่ลงไม่ได้ก็ให้รถเล็กเก็บไปเลยครับ 10 ไร่ก็คือ 10 ไร่ไปเลย ถ้ารถเกี่ยวใหญ่เกี่ยวไว้แล้วลงไม่ได้ต้องรอให้มันแห้งแล้วมาเก็บงานให้เขาทีหลังเนาะ มันก็จะเป็นผลดีกับการได้ใช้รถเกี่ยวเขาเนาะ ก็สมมติรถใหญ่ลงเกี่ยวได้ 5 ไร่ นา 10 ไร่ เหลืออีก 5 ไร่ก็ให้รถใหญ่มันให้มันแห้งแล้วค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ ให้ท้องนาที่นาเรามันแห้งแล้วมันมีน้ำ เราค่อยมาเก็บเอาทีหลัง เริ่มคล่องจวดแล้ว ไดมอนด์ ไดมอนด์เริ่มคล่องเริ่มจวดแล้ว ตูดซิ่งอีกต่างหาก โอ้โห จัดตูดซิ่งเลย มาใหม่ มาใหม่จัดตูดซิ่งเลย ไป เนี่ย เริ่มคล่อง ปากคล่อง โอ้ ดูดเข้าจวดๆ เลยนะครับ การเลี้ยวการอะไรไดมอนด์ก็เริ่มคล่องหมดละ ตอนนี้ก็เปิดหน้าเปิดอะไรก็โอเคละ ผ่าน เกี่ยว รถเกี่ยวก็เกี่ยวได้คล่อง โอ้โห ดันได้อยู่นั่นครับ ก็ถือว่าถ้าอยู่ดีมีแฮงก็ไม่ขัดไม่ข้องก็พอได้เก็บเกี่ยวรับจ้างอยู่ครับ แต่ถ้าว่าเก็บเกี่ยวไปเจ้าของนาได้ค่าเก็บเกี่ยวแล้วไม่จ่ายนี่ติ ปัญหาอยู่กับรถนะ ไปเก็บตังค์ก็ไม่ได้ ค่าเกี่ยวข้าวค่าไถก็ไม่ได้นี่แหละ แต่ว่าได้ค่าชดเชยค่าเก็บเกี่ยวมาก็ไม่จ่ายเขาเนาะ ก็เป็นปัญหาของรถเกี่ยวเนาะ เก็บตังค์ไม่ได้ เป็นปัญหาของรถเกี่ยวที่เก็บตังค์ไม่ได้ ปัญหาใหญ่เลยแหละ รถเกี่ยวเนี่ย ส่วนมากเกี่ยวข้าวให้เสร็จ เงินช่วยเหลือทางรัฐบาลให้ค่าเก็บเกี่ยวก็ไม่ยอมจ่ายเนาะ บางเจ้าก็เหนียวซับเนาะ บางเจ้าก็จ่าย ส่วนที่ไม่จ่ายก็เยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็เคลียร์ๆ ให้เขาบ้างก็แล้วกันเนาะ จ่ายไม่ได้ก็ทยอยให้ปีละครั้งก็ยังดี ปีละครึ่งหนึ่งก็ยังดีไหมล่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ